ประวัติครูอุรักอุ่นใจ ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านนาเวียง ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ปี 2526 จบการศึกษามศ. 5 เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร รุ่นที่ 8 รหัสนักเรียน 1092 ปี 2528 จบวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกภาษาไทย ปี 2530 จบปริญญาตรีศึกษาศาสตร์ เอกการสอนภาษาไทย มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2528 ที่โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ปี 2537 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่สอนในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งที่โรงเรียนหนำแท่งพิทยาคม ปี 2539 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่สอนในตำแหน่งอาจารย์สองที่โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร จนถึงวันเกษียณอายุราชการเป็นเวลากว่า 27 ปี ครูอุรักอุ่นใจ มีอายุราชการ 38 ปี 4 เดือน 12 วัน ตลอดอายุราชการของท่าน ท่านได้อุตสาหะภาคเพียรในหน้าที่ของครูผู้สอน ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ อุทิศตนในการอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้มีความรู้ เป็นคนดีของพ่อแม่ สังคม และประเทศชาติ
ในวาระเกษียณอายุราชการ ครูขอฝากไปยังลูกศิษย์ทุกคน ทั้งที่ได้สอนและไม่ได้สอน ทุกคนก็คือลูกศิษย์ของครู อยากจะฝากไว้ว่า ให้พวกเรารู้หน้าที่ของตัวเอง และทำมันอย่างมีความสุขนะคะ อย่างเช่น เมื่ออยู่ที่บ้านก็ให้ช่วยงานพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่ภาคภูมิใจ เมื่ออยู่ที่โรงเรียนก็ให้ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำแนะนำสั่งสอนของคุณครู เมื่ออยู่ในสังคม ก็ให้เป็นพลเมืองที่ดี ไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม จบออกไปมีหน้าที่การงานที่ดี ก็อย่าลืมแวะเวียนกลับมาเยี่ยมโรงเรียนเราบ้าง ในท้ายสุดนี้ ครูอยากจะบอกกับนักเรียนว่า สิ่งใดก็ตามที่ครูบอก ครูสอน ครูแนะนำตักเตือน หรือแม้กระทั่งดุด่าว่ากล่าวนักเรียนไป สิ่งนั้นคือความปรารถนาดีที่สุดที่ครูมอบให้นักเรียนนะคะ
เออ ขจรนามสองเชิดชูครูรัก เด่นประจักษ์อุทิศงานการศึกษา ดุจประทีปส่องสว่างทางวิชา ชี้นำพาศิษย์ถึงฝั่ง อย่างตั้งใจ จวบเพลาครากระเสียน เวียนบรรจบ ประนมนบพร้อมจิตพิษเน สมัย เหล่าแมนสวง ทุกชั้นฟ้าสุราลัย เทพทรไทยดลประสิทธิ์นิมิตเนื้อพร จงเปี่ยมล้นอิ่มเอมเกษมสุข นิรทุกข์ พยันภัยจงไถ่ทอน ร้อยใจสิทธิ์วจีวานผ่านคำกลอน น้อมส่งพร แด่ครูผู้เมต ตา ประจวบการถึงวัน ครั้นลาจาก จำจรพรากน้ำตารินทวินหา ครูจักได้พักผ่อนย่อนกายา ศิษย์บูชาระลึกบุญ พระคุณ ครู